ขอความกรุณางดสปอยเพื่ออรรถรสในการรับชมของแฟนช่อง แต่สามารถอธิบายเพิ่มเติมในส่วนของคลิปนี้ได้เหมือนเดิมนะ ขอบคุณครับ
สำหรับใครที่ต้องการสนับสนุนเราทั้งสอง ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook IG Twitter YouTube เพียงเท่านี้ก็สามารถสนับสนุนพวกเราแล้วครับ ส่วนแฟนช่องท่านไหน ต้องการสนับสนุนพวกเราเพิ่มขึ้น ก็สามารถกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษกว่าใครๆ ไม่ว่าจะเป็นสามารถใช้งานอิโมจิประจำช่องได้ สิทธิ์ดูวิดีโอก่อนใคร รับชมคลิป Exclusive จากเราทั้งสองคนในอนาคต และที่สำคัญสามารถเข้าร่วมกลุ่ม Discord เพื่อมาเป็นครอบครัวชวนเธอมารีแอคด้วยกันนะครับผม และสุดท้ายขอย้ำชัดๆอีกครั้งนะครับว่าถ้าหากใครไม่สมัครสมาชิก ก็ยังสามารถดูคลิปได้ตามปกติเหมือนเดิมเช่นเคยทุกสัปดาห์ครับ
โอเคสำหรับ EP 78 นะคะ
อา
ก็เนี่ยฝั่งของอาจารย์ที่เป็นโรงเรียนชางหุยก็ไม่ยอมเนาะ
เออ
คือให้ไปเรียกถังซานมา แล้วก็ถังซานก็มา แล้วก็มาแสดงบทบาทเล่นการละครกับอาจารย์ใหญ่กับผอ.
<chuckles> เออ โคตรเนียน
ว่าแบบนี่เห็นไหมเขาบาดเจ็บมากเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ถามว่าเจอเป็นแบบเป็นอะไรสรุปให้เล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยในตอนนั้นอะไรเงี้ยก็บอกว่าไม่รู้
อืม อืมแต่ความจริงเนาะเราได้เห็นเนาะน้องแบบเหมือนกับสะท้อน
เราได้เห็นใช่พูดถังซานไม่ได้ทำเลยอะ
อืมเหมือนโดนเองอะ
กลุ่มนั้นน่ะโดนเองโดนสิ่งที่ตัวเองทำก็คือแบบทำภาพลวงตาขึ้นมาแล้วถ้าคนรู้ทันอะมันก็จะสะท้อนกลับ
โดน ทำอะ กับอืมถูกตัวเอง
ใช่ ใช่แต่ว่าถังซานอะทำแบบเหมือนกับปล่อยพลังใส่ทีมให้ทีมแบบล้มลงไปส่วนตัวเองก็
ใช่ เพราะต อืมส่วนตัวเองอะใช้พลังอัดเข้าหน้าอก
ใช่เพื่อให้บาดเจ็บจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้มันเหมือนกับมันเนียน
อืม โดนอืมโดนแบบเหมือนกับโดนเหมือนกันอะไรเงี้ยเอ
อาประมาณนั้นแล้วก็บาดเจ็บไปสองแบบหลายวันแล้วก็ไม่ได้แข่ง2รอบเลยเนาะ
อ ใช่ อืม
อืม
ก่อนหน้านั้นน่ะก่อนที่จะแข่งก็คืออาผอน่ะฉลาดอยู่นะให้อาจารย์ไปบอกอาจารย์ใหญ่ว่าเอาขนมมาด้วยเอ
อาใช่ก่อนที่จะไปเรียกถังซานบอกว่าให้เอาขนมมาด้วย
อ ใช่ เออ
ตอนแรกอะถังซานปรากฏตัวมาก่อนแล้วก็เหมือนกับฝั่งนั้นเขาไม่ยอมเขาก็แบบบอกว่าไม่รู้ได้ยังไงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเขาก็โวยวายนู่นนี่งั้นก็แบบตัดสิทธิ์โรงเรียนไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วประตูก็เปิดออกของเอ๊ยไม่ใช่อันนั้นโยนเข้ามาก่อน
เออ อืม อืม
ตราโยนเข้ามาก่อน ตราก็คือตราของเขาเรียกราชทินานามเหรอถึงจะมีหรืออะไร
อา ไม่ใช่ของราชทินานาม ตาน่ะเป็นของอะไรนะ
สำนักวิญญาณยุทธ
ไม่ที่ใหญ่สุดอะ ชื่ออะไรวะ ขององค์สังฆราช
อ๋อองค์สังฆราช
เป็นตาสังฆราช
อา
ใช่ ถ้าครบทุกอัน
ซึ่งคนที่มีก็คือมีสังฆราช
ใช่ต้องมีสังฆราชมอบให้เท่านั้นมั้ง
แล้วก็มี อ้าวเหรอ
น่าจะใช่
อ้าวเหรอ
เออ เขาบอกว่าเป็นของตาของสังฆราชอะไอ้คนนั้นพูดอะ
นึกว่าเป็น นึกว่าเป็นตาของตระกูลใหญ่สามตระกูลนั้นน่ะ
ไม่แน่ใจว่ายังไงไม่รู้ว่าพ่อมาได้ยังไง
ไม่ เขาเข้าใจว่าเป็นตาของสามตระกูลใหญ่ก็คือตระกูลขององค์สังฆราช
อืม
ตระกูลฮ่าวเทียนแล้วก็อีกตระกูลหนึ่ง
อืม
ตระกูลอะไรอีกอันหนึ่งอะราชมังกรเหรอหรืออะไรจำไม่ได้อ๋อไม่ได้เกี่ยวใช่ไหม
อา ไม่แน่ใจว่ายังไง แต่
อืม
เหมือนกับว่า ถ้าเป็นแบบเนี้ยครบทุกอันเนี่ย น่าจะเป็น จะมีเฉพาะองค์สังฆราชหรือเปล่า ไม่แน่
อืมที่สามารถเข้าออกอันเมืองอะไรนั้นได้อย่างเงี้ยใช่ไหม
เออ
อืมแล้วพ่อถังซานไปได้มาได้ยังไงวะเนาะ
ไม่รู้ เฮ้ย หรือว่าตีกับคนเก่าแล้ว
ได้มา
ได้มางี้นะ ไม่น่าใช่นะ แต่คนนั้นน่ะเห็นปุ๊บก็บอกว่า เฮ้ย ตาองค์สังฆราชเลยนะ แล้วมันก็ยอมเลย
ใช่เรายอมเลยไปเลยไปอย่างรวดเร็วเลย
ใช่เออ อืม
ขอโทษขออภัยเลยแล้วก็ไปเลย
ใช่ ก็คือแบบมันไม่รู้หรอกว่าคนใหญ่คนนั้นน่ะ องค์สังฆราชน่ะสั่งมาจริง ๆ หรือเปล่าเนาะ มันก็ยังแบบเหมือนเป็นตัวน้อยตัวเล็กอยู่ มันก็เลยเชื่อง่าย
ใช่
เขาว่าหลัง ๆ อะอาจจะใช้ไม่ได้แล้วนะถ้าหลัง ๆ อะ
อืมอืม
เออเพราะถ้าระดับสูง ๆ อะ เออ
แล้วก็มีการหึงหวงเกิดขึ้น <chuckles>
เออ
คิดว่าขององค์สังฆราช
ใช่ เพราะเขามี
ที่
something กันเนาะกับอาจารย์ใหญ่
ใช่ๆก็เลยนั่นเลยบอกว่าเป็นของพ่อถังซานถังซานพ่อถังซานเอามาไว้ให้อะไรเงี้ยอืมแล้วฉันชอบอาจารย์ไอ้พ่อของนิ่งหลงหลงอะหันมาแบบวิ้งวิ้งให้ถังซานหนึ่งรอบ
อืม เออ เออ
เหมือนแกก็รู้ทันถังซานนี่เขาว่านี่
ๆใช่รู้หมดเลย
ว่าถังซานเล่นละครอยู่
อืม
คนนั้นก็รู้อะอาจารย์โรงเรียนช้างฮุยใช่ก็บอกอยู่ว่าพวกเจ้ามาเล่นละครตบตาข้าไม่ได้หรอกอะไรเงี้ยอืมทำอะไรไม่ได้ก็หลังจากนั้นก็เป็นเหมือนกับช่วงที่เขาซ้อเอ๊ยช่วงที่เขาแบบว่าประลองกันนั่นแหละแต่ว่าเป็นแบบว่าสถิติแพ้ไป2รอบเพราะว่าไม่ลง
แต่ทำอะไรไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้ ใช่ ใช่ อา ใช่ เหมือนกับอยากทำให้เนียนมั้งเขาว่านะ เหมือนกับให้แบบบาดเจ็บหนัก
อืม
อะไรเงี้ย กับโรงเรียนช้างฮุย
แล้วก็
แล้วก็พักไป
จะได้กักอันนี้ไว้ด้วยไง
เออ
กักแบบว่ามากักวิญญาณไว้แบบอย่าเพิ่งปล่อยออกมาจะได้ไปเข้ารอบนี้หรือเปล่า
เออ กั๊กพวกพลังที่เก็บไว้ไม่ให้ใช้ให้หมด
อืม พลัง
เออ
นั่นแหละก็ต่อไปก็จะเจอกันกับโรงเรียนวารี
เออ
สำนักวารีอะไรนะวารีสวรรค์
มีแต่ผู้หญิง มีแต่ผู้หญิงเนาะ
ซึ่งเขาบอกว่าชนะโรงเรียนนั้นมาด้วยอะโรงเรียนที่เป็น
เพราะว่ามัน โรงเรียนอัคคีโชติ
อัคคีโชติ
เพราะว่ามันแพ้ธาตุกันนั่นแหละ ก็เลยแพ้มาเรื่อย ๆ เพราะมันเป็นแบบธาตุเดียวตลอดงี้ไหม
อื ม
น้ำก็เลยชนะ
แล้วเมื่อกี้
ชนะไฟ
มีคนตอนที่เขาแนะนำทีละคนแนะนำยิ่งใหญ่เนาะมีเขาบอกว่าเป็นสายป้องกันเอ๊ยเป็นสายอะไรนะเหมือนของถังซานอะอีกคนผู้หญิงคนนั้น
ควบคุม หัวหน้าทีมมันเป็นสายควบคุม
เออเขาบอกว่าเป็นสายเดียวกันกับถังซานเลยเนี่ยน่าจะยากแหละ
อืม เออระดับ
อืม
43 เลยนะ
ระดับเยอะกว่าถังซานระดับหนึ่ง
แต่วงแหวนไม่ดำนะ ถังซานวงแหวนดำ
<laughs>
อืมโหดกว่า
เดี๋ยวต้องมารอลุ้นกันเนาะอัด EP หน้าว่าจะต่อสู้กันโหดมันแค่ไหน
ใช่ เออ
ขอมันๆเลยนะ <chuckles>
เออ
โอเคค่ะ ยังไงก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้เราในคอนเทนต์นี้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ
ครับผมถ้าอยากสนับสนุนพวกเราเพิ่มเติมก็สามารถกดสมัครสมาชิกและกดปุ่ม Super Thanks ได้ครับผม
ค่ะ วันนี้ขอบคุณนะคะ เจอกัน EP หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ